อยู่ ทุ่งช้าง ทุ่งช้างนะครับ ทุ่งช้าง
น้ำเลียง น้ำเลียง
เออ น้ำเลียง ทุ่งช้าง จังหวัดน่านนะครับ เปิ้นว่าส้มหวานว่าอั้นนะ ตำบลปอน บ้านน้ำเลียง ตำบลปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน เปิ้นว่า หวาน หวานแต๊ก่อ
หวานเจ้า ชิมเลยเจ้า อ่ะ การันตีเลย เพราะว่าซื้อตลอด
100 เจ้า
การันตี โลเต้าใด โลเต้าใด
ขายราคานี่
30 40 เจ้า
อ๋อ 20 30 40
ชิมได้ ชิมได้
อันนี้โล 20 เนาะ
เจ้า
เอาเลือกให้เฮือกำ 40 โล 40
เอากิโล โลเดียว
เอาโลนึง ปลูกเองก่ะ
เจ้า ปลูกเอง ธรรมชาติ
ธรรมชาติ บ้านนี่นะ บ้านน้ำเลียงนี่นะ
ลองชิมดูดิ
ลองจิม เอา
ชิมดู นี่อัน 5
โอ้ หวานครับ หวานด้วยเนี่ย
อันนี้ 5 โล 100
หวานเหรอ โอ้ หวาน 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 หวาน
นี่ขนาด 5 โล 100 นะ
หวาน หวาน หวาน
เออ คนรถมาซื้อ เอามาลุ้น
อ่ะ พี่เอาของน้องอ่ะ เอาเป็น 2 โล <laughs> หวาน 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 หวาน
กินเนี่ย กิน กิน
หมดละ เอาเลย โล
ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะครับ บ้านน้ำเลียงนะครับ บ้านน้ำเลียง หมากเกี้ยง น้ำเลียง ตำบลปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านนะครับ
นี่ขนาดลง บ่กี่คนนะฮะ ลงหมดยังได้ซื้อผักวันนั้นนะ
หวานครับ
เปล่า
หวานจริงครับ หวานจริง ปี้เปิ้นเนี่ย การันตีเนี่ย คนนี้น่ะ ถ้าบ่หวานเนี่ย
ไปหาเลย
ไปหาเลยตี้เมืองน่านนะ <laughs> ตี้ อบต. ห้วยโก๋นเนอะ
นี่ 2 โลกะ
เอาถุงโลมา
เอา ช่วยแม่ก้าขายกัน
อ่ะ
มันลืมไปนี่นะ
อ่ะ ช่วยแม่ก้า เอา
อะไรนี่ของเจ้านะ
จะได้โวยๆ
ปันฟรีนั่นน่ะคือ
อันนี้ก็แม่นอี
โชเฟอร์เปิ้นแบบว่า อ้ายเปิ้นนี่แบบว่า
นั่นก็แม่นนั่น
บ่ฟังอ่ะ สบายสบาย
2 โล จังเลยลูก 2 โล น้องเอาถุงนี่เทใส่
บ่ได้จังเตื้อ
บ่ได้จัง
ที่เอาอัน
โอ้
แม่ 3 โล
แม่เห็น 3 โล
เอาตี้มัน 100 บาทอ่ะ
เอา 100 บาทครับ
ของน้องน่ะ เออ เพิ่ม เพิ่ม
อันนี้ค่ะ 100 บาท
อ่ะ 100 บาท เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน <laughs> โอเคนะครับ หมากเกี้ยงบ้านน้ำเลียง ตำบลปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านนะครับ ของดีธรรมชาติ หวานแต๊
เอาเถอะ ไปบ่มีก่อน